หลักของการภาวนาเนี่ย พระศาสดาให้ตั้งจิตไว้กับอารมณ์อันเดียวแล้วพยายาม ทิ้งอารมณ์อื่นๆที่เหลือ ให้มากที่สุดให้ไวที่สุด เพื่อลดการเกิดของจิต จิตสร้างการเกิดปั๊บเนี่ยดับเลยจิตสร้างการเกิดปั๊บดับเลย เพราะการเกิดเป็นเหตุนำไปสู่ชรามรณะแก่และตาย แก่และตายมีได้ด้วยเหตุอะไรมีได้เพราะการเกิด พุทธเจ้าจึง ถามอานนท์ว่าอานนท์ถ้าการเกิดเนี่ยไม่มีโดยประการทั้งปวง แก่และตายจะมีขึ้นมาได้หรือไม่ พระอานนท์ก็บอกว่าไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้อง เพราะฉะนั้นเมื่อจิตสร้างการเกิดอยู่ตลอดเวลา แก่และตายก็จะตามมาตลอดเวลานี่เป็นสังสารวัฏนะ เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่เนี่ย จิตก็ไปสร้างอารมณ์ปั๊บเกิดอีกแล้วนะคิดอดีตบ้างเพลินไป เรารู้ตัวดึงกลับมาที่กาย อยู่สักพักหนึ่ง ไปอีกแล้วนะดับจากกายไปสร้างการเกิดใหม่ เพลินไปอีกไปคิดอนาคตนะมีสติดึงกลับมานะละความเพลินดึงกลับมาได้ อยู่กับกายสักพักหนึ่ง หลุดไปอีกแล้วนะ ไปเกาะกับเวทนาพอใจไม่พอใจบ้างเพลินไปอีก ละความเพลินกลับมาอยู่ที่กายอีก นี่คือ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวงจรของจิตชาติชรามรณะภพชาติชรามรณะเกิดตลอดเวลา ขณะที่เรายังไม่ตายจิตก็สร้างภพชาติชรามรณะอยู่ตลอดเวลา ตัวอาการจิตอันเนี้ยเขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ถ้ามันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น เรา จะมาแก้ปัญหาว่าทำยังไงจะไม่ตายนะ <coughs> ก็เลยต้องมา สร้างอารมณ์อันเดียวก่อน ตัวอารมณ์อันเดียวเนี่ยคือเอาวิญญาณขันธ์เนี่ยมาเกาะกับกายขันธ์ทั้งหมดมีห้า นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเอาวิญญาณมาเกาะกับกายเข้าไว้นะ วิญญาณเกาะกับกายเสร็จเนี่ยทิ้งสามขันธ์ที่เหลือ มันไปคิดอดีตรีบทิ้ง ไปคิดอนาคตรีบทิ้งไปรู้สึกสุขทุกข์รีบทิ้ง ละความเพลินซะ และพระศาสดาให้กลับมาอยู่กับกายเข้าไว้ นะ